จับตาอสังหาปีนี้จะมีสงครามราคาหรือไม่ คุณเห็นข่าวนี้แล้วเนี่ยคิดยังไงบ้างคะ คิดว่าสงครามราคาปีนี้เนี่ยจะเกิดไหมคะ จริงๆอสังหาเนี่ยมีผลกระทบมาตั้งแต่สองปีที่แล้ว เพราะสภาวะของโควิด แล้วจริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่ใช่เฉพาะอสังหาเท่านั้นนะคะ ที่ได้รับผลกระทบนะคะ ทุกธุรกิจเนี่ยเรียกว่าเกือบทุกธุรกิจเลย ที่ได้รับผลกระทบจากสภาวะโควิด เมื่อสองปีที่ผ่านมานะคะ แต่เวลาคุณเห็นข่าวคราวแบบนี้ค่ะ ถ้าคุณเป็นผู้ประกอบการที่ลงมือทำแล้วเนี่ย คุณก็จะทราบว่ามันจะมีสงครามราคาเนี่ยเกิดขึ้นจริงไหมนะคะ แต่ไม่ว่าคุณจะอยู่เป็นธุรกิจรายเล็กหรือรายใหญ่นะคะ สร้างบ้านสามหลังแปดหลังสิบหลังยี่สิบหลังสามสิบหลังห้าสิบหลังเนี่ยนะคะ ถ้าเห็นข่าวคราวนี้เนี่ยจำเป็นที่ต้องเจาะลึกลงไปนิดนึงว่ามันจะเกิดขึ้นจริงหรือเปล่าคำว่าสงครามราคาก็คือลดแลกแจกแถมหั่นราคาทำทุกอย่างที่จะระบายสต็อกออก มันเกิดขึ้นกับผู้ประกอบการที่มีสต็อกบ้านในมือแล้วยังระบายไม่ออกจำเป็นที่ต้องระบายบ้านออกเพราะนั้นก็คือดั้มราคาเพื่อให้ขายบ้านออกไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเห็นข่าวข่าวเหล่านี้อย่าเพิ่งตื่นตระหนกนะคะ เพราะว่าจริงเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยหลายต่อหลายพื้นที่เลยที่บ้านไม่พอขายขายดี พี่แดงเองเนี่ยแหละค่ะ เป็นตัวอย่างให้เลยที่บ้านไม่พอขายเลย สองปีที่แล้ว เจอสภาวะโควิดเนี่ยนะคะ แต่พี่แดงเนี่ยเกือบจะไม่ได้รับผลกระทบเลย บ้านไม่เคยพอขายเลยนะคะ จนต้องมาขึ้นโครงการสามอยู่ที่โรจนะวังน้อยในตอนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นสงครามราคาเนี่ยเกิดขึ้นกับบางพื้นที่ แล้วเกิดขึ้นกับผู้ประกอบการที่มีสต็อกในมือล้นเหลือ แล้วจำเป็นที่ต้องระบายสต็อกออก เวลาเนี้ยเวลาที่เราจะแข่งขัน เราจำเป็นที่ต้องสร้างกลยุทธ์ในการแข่งขันที่ดีที่อาจจะไม่ใช่สงครามราคา อาจจะเป็นเรื่องของคุณภาพ การบริการหลังการขาย คุณค่าเหนือราคา สิ่งเหล่านี้ล่ะค่ะ เป็นกลยุทธ์ที่เราต้องจับเอาเข้ามาเล่นเพื่อแข่งขันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเพิ่งเริ่มเข้ามาในตลาดนี้ ก็วางกลยุทธ์ในการแข่งขันให้ดี เพื่อจะได้ไม่ต้องไปบาดเจ็บกับการที่ต้องไปเจอสภาวะสงครามราคากันนะคะ ถ้าสนใจเกี่ยวกับเรื่องโครงการการทำอสังหา โครงการการทำจัดสรร การสร้างบ้านขาย ติดตามอาจารย์แดง นักปั้นเจ้าของอสังหา แล้วจะมีข่าวข่าวดีๆ มาแจ้งกันให้ทราบอยู่ตลอดเวลานะคะ